จ้าพี่น้อง แหกหมาน แหกหมาน เห็ดเผิ้ง โอ้ย หนาม เห็ดผึ้งเหลืองน้อยจ้า นี่แหกหมานแล้วเด้อ มื้อนี้เด้อ แหกหมานแล้วจ้า นี่เห็ดผึ้งน้อยจ้า แหกหมานแล้วจ้า แหกหมานแล้วพี่น้องจ้า เก็บเห็ดนำกันจ้า มื้อนี้จ้า เอ้ย นี่จ้า อีกสองดอกน้อยๆนี่นะ จ้าพี่น้อง แหกหมานแล้ว วันนี้แหกหมานแล้ว ไป ไปต่อค่ะพี่น้อง แหกหมานแล้วจ้า เห็ดขี้ไก่เดือน เอ้ย ถืกฝน พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่บักเขือ อันนี้มันเห็ดเผาะตินี่ อุ้ย เห็ดเผาะก็มีจ้าพี่น้องจ้า นั่น อเมริกาก็มีเห็ดเผาะจ้า เห็นบ่ อุ้ย นี่ นี่ เจออีกแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดเผาะ อุ้ย เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เอ้ย เห็นบ่จ้า นั่น เห็ดเผาะอเมริกาจ้า เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ ปีนี้ได้กินเห็ดเผาะอเมริกาจ้าพี่น้อง นั่น ฮะ เห็นบ่ มีฮอดเห็ดเผาะหั่นน่ะพี่น้องจ้า มีอีกบ่น้อ ใบไม้มันหลาย มันมองเห็นยากจ้า นี่ดอกหนึ่ง นั่น นี่จ้ะ เดี๋ยวบ่เคลียร์ดอกเด้อ อะ เอาตั้งแต่ส่วนที่เห็นจ้ะ ดอกใดบ่เห็นใบไม้ปิด ข่อยบ่เคลียร์ ป้าน่ะ เบิ่งอีกกันน่ะจ้า มีอีกบ่ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะอเมริกานี่ ปีนี้เพิ่งได้กินเห็ดเผาะ แสดงว่าฝนดีคักจ้า ไป หาเบิ่งใหม่จ้า อีกดอกหนึ่ง ขี้ไก่เดือนดอกบักใหญ่ พุ้นน่ะ น้องจ๋าเบิ่งแหน่ งามบ่ ดอกนี้แฮงงามคัก ไป มีอีกบ่ หาเบิ่งอีกกันนะจ้า เห็ดหูหนู นี่งามๆเลยนี่ งามๆ งามๆ เห็ดหูหนู ฝนตกดีขนาด มันเห็ดหูหนูออกแบบนี้ ไป เริ่มสิหมานแล้ว เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง แคนตาเลว โอ้ย เห็ดเหลืองแคนตาเลวจ้าพี่น้อง โอ้ย อุ้ย ดอกงามๆเลย นี่จ้าพี่น้อง ป๊าด ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่า นะพี่น้อง โอ้ย ขาใหญ่ใหญ่ <laughs> งามงามงาม โอ้ย อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง ว้าย ป๊าด งามขนาด งามขนาด น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ เก็บเห็ดเหลืองแคนตาเลวพุ่น มีอีกบ่ มีอีกบ่ พี่น้อง ไปทางพี้ พี้ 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 ทางนี้ โอ้ย โอ้ย อีกแล้ว เจออีกแล้ว อีกหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ป๊าด ขายาวๆ ขายาวๆ พี่น้อง อุ้ย อุ้ย หนาม หนาม หนามเครื่องปักมือ ว้าย สะออน สะออน โอ้ย หนาม หนาม โอ้ย สั่น มือสั่น น้องเอ้ย งามงามงาม นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย ขาแม่ อ่ะ โชว์ให้เบิ่งจ้ะ โอ้ย หมานแล้ว หมานแล้วข่อย โอ้ย หนามปักดาก โอ้ย ขอโทษเด้อจ้า หนามปักดากข่อย พุ้น โอ้ย อีหยังนี่ แม่นบ่นี่ อุ้ย อันนี้ก็แม่น พี่น้อง อันนี้ก็แม่นจ้า นี่ก็แม่น อุ้ย บ่เอา บ่เอา ปิดไว้ มันเริ่มออกใหม่จ้าพี่น้อง นี่ Inside. Small one not get yet. เฮ้ย จ้าพี่น้อง งามบ่ พุ้นน่ะ ไป ทางพุ้นพุ้น Yellow one here. ป๊าด บักหลายเลย ว้าย โอ้ย เยอะแยะมากมาย พี่น้องเอ้ย เยอะแยะมากมายจ้ะ โอ้ย ดอกงามๆ แต่ดอกงามๆเลย อวบๆอันๆเลยจ้ะ นี่พุ้นน่ะ โอ้ย เหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้วข่อย นี่ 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 อุ้ย small one. Small one. นี่ อันดอกนี่เอาอยู่นี่ อันนี้ไม่เอา ให้มันใหญ่ นี่ อันนี้เอาอยู่ อันนู้นนี่ เฮ้ย จ้ะพี่น้อง ป๊าด ว่ามันทองคำจ้ะ เหมือนทองคำในป่า เหลืองเออเฮออยู่ อู้ อ่ะ ปิดไว้
You think other people are gonna get them?
Yeah. ปิดไว้ ให้เขาใหญ่ เนี่ย อุ้ย พี่น้อง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ Come here. ป๊าด ป๊าด พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้ย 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 งามคักงามแน่ ดอกใหญ่ ขายาวๆ อุ้ย ว้าย ถุงมือก็มีข้างเดียว ข้างหนึ่งขาดแล้ว ว้าย สะออน สะออน สะออนเด้ สะออนเด้ ข้อยเห็นเห็ดนี่ ข้อยสั่นจ้ะพี่น้อง มันงาม งามคักจ้ะ เฮ้ย น่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย งามงามงาม นี่ งามอุบาทว์จ้า มีอีกบ่ พุ่นพุ่น Look inside. อุ้ย ป๊าด อุ้ย ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อยอ้วนๆซะละ <laughs> อุ้ย อุ้ย อ้วนคักอ้วนแน่ ดอกเห็ดไหมพุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย ถ้าบานนี่ นี่ยังจุ่มๆอยู่นะนี่ ถ้าบานนี่ โอ้ย ก็สิดอกใหญ่คักจ้ะ โอ้ย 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 นี่ยังจุ่มๆอยู่เด้อพี่น้อง ยังบ่บานจ้ะ มีอีกไหม เอ้อ หนามปักดากปักหลัง อู้ inside พุ้น เยอะแยะเลย ฮะ โอเค พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย งามหายงามเฮือน จ้ะพี่น้อง เอ้ย ยืดเกือบบ่ถึง มีแต่ดอก ขาอวบๆยาวๆจ้ะ สะออนสะออน กำลังออกหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮ้ย พุ้น เห็นบ่ เคิ่งกะต่าแล้วจ้ะ ไป ไปต่อจ้ะ ไปเบิ่งอีกฝั่งทางนี้กันนะ พุ้น ทางพุ้นจ้ะ ก็เดี๋ยวมีอีก เจออีกแล้วจ้าพี่น้อง ไปหมานอีกแล้ว เจออีกแล้วหมู่หนึ่ง เจออีกแล้ว เจออีกแล้วจ้า น้องเอ้ย พี้จ้ะ เห็นบ่ เหลืองเออเฮออยู่นี่ว่ามันทองคำจ้ะ เด้อ เป็นหนามจ้ะพี่น้อง ค่อยๆก่อน มันเป็นหนามอันเขืองจ้ะ นี่ อันนี้เป็นบานๆแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่เป็นหยัง โอ้ย จ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย ฝนตกถืกเพิ่นเปื่อยไวเนาะ จ้ะ โอ้ย โอ้ย กอบักใหญ่เลยจ้ะ โอ้ย หนามเขืองจ้ะพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดแฮงบ่ได้จ้ะ ค่อยๆเอา พุ้นน่ะ เอ้า กอแขนเสื้อข่อยบัดนี้ พุ้นน่ะ โอ้ย อุ๊บ จ้ะ บานคักบานแน่ จักออกแต่หึง พอฝนตกใส่ละเปื่อยไวจ้ะ บานไวพุ้น จ้ะพี่น้องจ้ะ สิเต็มตะกร้าข่อยแล้วเด้อ ไปน่ะ ไปต่อจ้ะ มีอีกบ่ คันอันมีนี่สิเหลียวเห็นไกลค่ะ เหลืองเออเฮออยู่เด้ เหลียวไปนี่ เหลียวไปนี่ปานทองคำเอาโลดจ้ะ เจออีกแล้วพี่น้อง แคนตาเลว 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 อีกแล้วจ้า เฮ้ย อุ้ย กอบักใหญ่เลย โอ้ย เปียกๆอยู่เลยจ้ะ แม่มึง เปื่อยแล้ว พี่น้องเอ้ย เปียกฝน พุ้น เปื่อยแล้วจ้ะ เอาไปอบแห้งจ้ะพี่น้องเนาะ จ้ะ ถืกฝนไหม ฝนน้ำฝนแซ่จ้ะ หม่องนี้เป็นฮ่องน้ำ เอ๊ะ ไปจ้า พุ้นน่ะ สิเต็มตาข่อยแล้ว เอ๊ะ มีอีกบ่ หาเบิ่งอีกกันนะข้างในมัน เจออีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้วจ้า แคนตาเลว เห็ดเหลือง มันปู อุ้ย เฮ้ย คืองามแต่นี่แม่ กอนี่งามงามพี่น้อง พุ้นน่ะ เอ้ย นี่ ดอกบักใหญ่ อุ้ย ขาแม่จ้ะ โอ้ย ต้องเอาไปทำความสะอาดอีกเทื่อนึงจ้ะ อันนี้มันเปียกคักอยู่ ฝนเพิ่งเซาตก นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะพี่น้อง พี้อีกหนึ่งจ้ะพี่ นี่ ออกหลาย ออกหลายแท้ ออกหลายจ้ะ พุ้นน่ะ กำลังโผล่ขึ้นมาพุ้น กำลังพ้นขึ้นมา โอ้ย กอบักใหญ่เลยจ้ะ พุ้นน่ะ นี่จ้ะ เปียกปอน เป็นขี้ตม นี่จ้ะ พุ้นน่ะ ไปทำความสะอาดอยู่บ้านเอา ในป่ามีแต่ยุง บ่มีเวลาทำ ไปจ้า สิเต็มกะต่าข่อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ไปหาเบิ่งอีกจ้า เจอเห็ดผู้เฒ่าเฝ้าป่า ดอกนี่กำลังงามๆ อ้อๆ นะ เห็นบ่ จ้ะ ผู้เฒ่าเฝ้าป่าดอก ได้ดอกหนึ่งมื้อนี้ เต็มตาแล้วจ้ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้ข่อยสิพอแล้ว เต็มตานี่ข่อยก็เมือจ้ะ พุ้น หาเบิ่งอีกกันนะจ้ะ พี่น้อง มื้อนี้ข่อยหมานคัก พุ้นน่ะ แคนเตอเรล บิ๊กวัน มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ มีแต่เห็ดเหลืองอ้อยต้อยจ้ะ บ่แม่นอ้อยต้อยดอก นี่ ได้อัน โอนแมนดอกหนึ่ง King of the Wood เออ บ่แม่น King of the Wood อะไรนะ
Old man?
เออ Old man <laughs> King เออ Old man Old man จ้ะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นเห็ดเหลืองแคนเตอเรล เห็ดไอ้มันปูจ้ะพี่น้องเนี่ย นะ มีแต่ดอกงามๆ ขาใหญ่ๆ อวบๆ จ้ะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ สิเอาไปทำความสะอาดอยู่บ้านเอาจ้า พุ้นนะ เต็มกะต่าพอดีจ้ะพี่น้อง อ่ะ พุ้นนะ พอแล้วจ้า เมือบ้านก่อน พอแล้ว มื้อนี้ได้ต่าหนึ่ง ไปจ้าพี่น้อง เอาไปทำความสะอาดแล้วก็สิอบแห้งจ้า จ้า โชคดี บ๊ายบาย หมานแล้วข่อยมื้อนี้หมานแล้ว บ๊ายบายจ้า เมือก่อน